ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยผู้ชมมันจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Soul Land Time Reversed นะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู spoil patch ในอนาคตอีกประมาณ สอง วันข้างหน้า หรือก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวานั่นเองนะครับว่ามีอะไรอัปเดตขึ้นมาบ้างเนาะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าสิ่งที่มันจะอัปเดตเนี่ยน่าจะเป็นตัวของอ่าจิตสัตว์เทพใช่ไหมก็คือจะเป็นตัวนี้อ่าจิตวิญญาณสัตว์เทพเนาะตรงเนี้ยซึ่งมันเข้ามาประมาณ สาม สัปดาห์แล้วนะยังไม่มีตัวใหม่สักทีเลย ตัวนี้ได้มาจากการเปิดกาชาและกิจกรรม ตัวนี้ได้มาจากการซื้อในร้านค้ากิลและก็กิจกรรมใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยสี่ดาวเนี่ยบวก status เนี่ย เรา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือมันเยอะมากนะครับ อันเนี้ย สองดาวเนี่ยบวก status สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราอัปเดตเนี่ย มันเป็นประมาณแบบตัวของ ห้า ดาวเพชรเนี่ยบวก status ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันบวกเยอะมากๆ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะควรเข้ามาแล้วนะ แล้วก็อาวุธลับเนี่ยนะระดับสีแดงชิ้นใหม่เนี่ยอาจจะควรเข้ามาแล้วแหละ เพราะว่ามันออกไปนานแล้วใช่ไหม เพราะว่าอาวุธลับสีแดงเนี่ยถ้าเราปลดล็อก ห้า ดาว ห้า ดาวแดง ห้า ดาวเพชรเนี่ยมันจะสามารถเอาอาวุธลับเนี่ยยัดเข้าไปในคอลเลกชันได้ใช่ไหม แล้วก็จะบวก status ให้ตัวละครทั้งทีม อ่า แบบ pure ๆเลย เพราะฉะนั้นตอนแรกนึกว่าจะเข้ามาเว้ย เพื่อที่จะได้ใส่อาวุธแดงชิ้นที่สามไง แต่ว่ามันไม่เข้าอะดิ มันเป็นตัวอื่นเนาะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ถังอูถงเนี่ยเข้ามาได้ประมาณ สี่ วันแล้ว เหลืออีกประมาณ สอง วันเนี่ย ก็จะออกไปใช่ปะ แล้วตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาครับ spoil มาในรอบนี้เหมือนกันนะ จะเป็นตัวของแฟนของเขานั่นเองเนาะ หัววีห้าวนะครับ เรียกได้ว่า what ข้ามเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคาดการณ์ว่าตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย น่าจะเป็นถังซานเทพสมุทร เพราะว่ามันจะมีตัวของที่มันเป็นกิจกรรมตรงนี้กองทุน ซึ่งเราจะซื้อแล้วเราจะได้เลือกเศษ ตอนนี้มีเสี่ยวอู ถังซาน ตัวของอ่าถังอูถงใช่ไหม และผมแลกเศษถังซานไปแล้ว แต่ว่าถังซานมันยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาเลย ยังไม่สามารถใช้เศษได้ แล้วก็จะมีพวกตัวของ อันนี้วิญญาณยุทธ ซึ่งมีถังซานมาแล้ว ผมก็เลยคาดการไว้รอบก่อนหน้านี้ว่าน่าจะเป็นถังซานเทพสมุทร เพราะว่าตัวละครเหมือนกับเอาปอไซซี แล้วก็ถังเฉินมารวมกัน เก่งมากๆเลย เออแบบเป็นตัวละครที่แม่งเก่งมากถังซานเทพสมุทรนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น tank meta แต่ปัญหาคือรอบนี้หัววีห้าเข้ามา ซึ่งมันดีด้วยเหมือนกันเป็นตัวละครที่สามารถแช่แข็งศัตรูได้ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถแปลงกายแท้วิญญาณยุทธได้มั้ง เออเป็นตัวละครที่โหดเหมือนกันเป็นสายควบคุมอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากๆ เรียกได้ว่าของมันอาจจะต้องมีเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตเนาะ ก็ประกาศเปิดตัวนะครับ ดวงตาวิญญาณแช่แข็งโชคชะตานะครับ อ่าสำรวจบอกกำเนิด สัมผัสแก่นแท้นะครับ ก็คือตัวของวิญญาจารย์ระดับขั้นเทพมิติจำกัดนะครับ หัววีห้าวมาถึงแล้วระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาจนถึง ยี่สิบหก ธันวาเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาจนถึง ยี่สิบหก ธันวา อ่า ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ดวงตาวิญญาณสะท้อนโลกนะครับ กาชาจำกัดของถังอูถง อันเนี้ยแปลผิด อ่า น่าจะเป็นหัว วี ห้า เนาะ ก็คือกาชาจำกัดหัว วี ห้า ภายในกาชาเนี่ยทุก สี่สิบ ครั้ง จะได้รับวิญญาจารระดับตำนานหรือสูงกว่า ก็คือตั้งแต่ระดับ เอส เอส อาร์ หรือระดับมิติเวลาสีแดงนั่นเองนะครับ การการันตีเนี่ยโอกาสออกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเหมือนถังอูถงเลย ก็คือ กาชาเนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับที่เราจะได้ถังอูถงเนี่ย หนึ่งจุด แปดห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวอื่นๆเนี่ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงตัวละครตัวก่อนด้วยไม่ว่าจะเป็นเสียวหัวชูล่านะครับหรือว่าตัวละครระดับพิเศษสีส้มตัวอื่นเนี่ยจะอยู่ในกาชานี้ทั้งหมดเลยอ่าเพราะฉะนั้นโอกาสออกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเอาง่ายๆนะครับ ที่จะได้หัววีห้าวหากการอัญเชิญครั้งนี้ไม่ได้หัววีห้าวเนี่ยการการันตีในการเปิดอัญเชิญสี่สิบครั้งถัดไปจะการันตีหัววีห้าวแน่นอนเพราะฉะนั้นสี่สิบครั้งแรกไม่ได้การันตีได้ตัวละครหัววีห้าวสี่สิบครั้งต่อไปถึงจะการันตีแสดงว่าการการันตีจริงๆคือแปดสิบครั้งนะแต่ว่ามันจะมีบางครั้งเนี่ยผมเปิดไปห้าสิบใช่ไหมผมได้มาสี่ตัวแค่รอบเดียวเออแต่นอกนั้นบางทีพอมันเกลือมันก็เกลือมีบางคนโชคดีแบบโชคดีเกินครับเปิดไปร้อยกว่าครั้งอ่ะได้หนึ่งดาวแดงบางคนเปิดไปสี่ร้อยครั้งยังไม่ได้หนึ่งดาวแดงเลยเออมีนะคือมีมีมีบางคนมาแชร์เลยเพราะว่าเราสามารถดูการการันตีเนี่ยได้จากการเปิดตรงนี้เห็นไหมด้านล่างซ้ายเนี่ยเราจะรู้เลยว่าปัจจุบันผมเปิดไปห้าร้อยสี่สิบครั้งผมได้ถังอุถงมาห้าดาวแดงเออบางคนแม่งเปิดไปร้อยกว่าครั้งอ่ะแม่งได้หนึ่งดาวแดงคือดวงแม่ง สำคัญจริงๆนะครับอ่าแล้วก็เมื่อสะสมจำกัดไอ้เมื่อสะสมจำนวนการอัญเชิญอ่าดวงตาวิญญาณสะท้อนโลกเนี่ยครบตามที่กำหนดจะได้รับของรางวัลสุดหรูเพิ่มเติมเนาะก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับนี่ด้านล่างซ้ายนี่สูงสุดก็ หนึ่งพัน ครั้งนะจะได้กระดูกวิญญาณสีแดงนะประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ครับอ่าประสานโชคชะตานะครับทำ quest เนื้อเรื่องหลักสำเร็จก็จะสามารถได้รับวิญญาจารย์ขั้นเทพสายมิติหัววีห้าฟรีได้เลยนะครับในช่วงเวลากิจกรรมภารกิจที่กำหนดสำเร็จลุล่วงเนี่ยยังสามารถรับรางวัลสุดพิเศษเช่นผนึกวิญญาณและเหรียญดวงตาวิญญาณได้อีกนะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่จะได้รับตัวละครฟรีนั่นแหละนะครับเนาะทุกตัวละครมีเหมือนกันหมดเลยในตัวละคร พิเศษ สีส้มสีแดงสีทองนะครับจะเป็นตัวนี้อ่านี่ก็ทำตั้งแต่วันแรกนะ วันที่สองวันที่สามเนี่ยเราจะได้หกสิบเศษพอดีก็จะสามารถได้รับวิญญาจารย์เนี่ยหนึ่งตัวไปฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้รับเหรียญกิจกรรมที่เอาไว้แลกของรางวัลในร้านค้าด้วยเนาะ จ้องมองวิญญาณนะครับอ่าระหว่างกิจกรรมจะค่อยๆเปิดบททดสอบบอสลับนะครับ ผู้สืบทอดเนี่ยสามารถรับไอเทมเพิ่มพลังและเปิดสถานะเสริมพลังเพื่อต่อสู้กับบอสทำคะแนนถึงเป้าหมายเพื่อรับคริสตัลเหล็กใจเยือกคริสตัลเหล็กใจเยือกเนี่ยก็จะเป็นตัวของกาชาพิเศษนั่นเองนะเผื่อใครไม่รู้นะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าคริสตัลเหล็กใจเยือกอ่าประมาณนี้ ผนึกวิญญาณและทรัพยากรต่างๆเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมจะได้รับรางวัลพิเศษตามคะแนนเนาะก็จะเป็นกิจกรรมตีบอสนั่นเองเนาะตรงนี้ นี่มันจะมีบอสตัวแรกเนี่ยแล้วก็บอสตัวที่สองบอสตัวที่สองเนี่ยจะปลดล็อกวันที่สามของกิจกรรมนั่นเองนะการที่จะปลดล็อกพลังก็ต้องมีตัวนี้เห็นไหมมันจะปลดล็อกขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ใช่ไหมปัจจุบันตัวที่สองผมยังไม่ปลดล็อกอีกสองขั้นอ่ามันต้องรอระยะเวลาเพื่อเอาทรัพยากรเนี่ยไอตัวเนี้ยมาปลดล็อกแล้วเราก็จะสามารถเลือกพลังและเอามาตีบวกพลังได้นั่นเองเนาะก็จะมีจัดอันดับเนี่ยอันเนี้ยจัดอันดับข้ามเซิร์ฟอันนี้เป็นจัดอันดับในเซิร์ฟเวอร์อ่าประมาณนี้นะครับในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีได้ของได้ของเพิ่มเติมด้วยอันนี้จะเป็นกิจกรรมตีบอสนั่นเองเนาะ สัมมนาคุณอัพดาวนะครับระหว่างกิจกรรมอัพดาวหัว วี ห้า นะถึงระดับที่กำหนดจะได้รับรางวัลพิเศษเนาะก็จะเป็นกิจกรรมอัพดาวนั่นเองนะจะเป็นตัวนี้ครับสิทธิอัพดาวตั้งแต่หนึ่งดาวสามดาวหนึ่งดาวแดงสามดาวแดงห้าดาวแดงสองดาวเพชรห้าดาวเพชรก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะมีเหมือนกันทุกตัวละครเหมือนกันหมดเลยบัตรจำกัดเวลานะครับระหว่างกิจกรรมสามารถรับคริสตัลเหล็กใจเยือกอ่าตั๋วอัญเชิญจำกัดเนาะบัตรผ่าน อ่าลบได้ฟรีใช่ไหมเมื่อซื้อแบบพรีเมียมเนี่ยจะได้รับคริสตัลเหล็กใจเยือกและคริสตัลวิญญาณยุทธเนี่ยแบบฟรีๆก็จะเป็นในส่วนตัวของเอ่อบัตร Battle Pass นั่นเองนะนี่บัตรศึกจำกัดเวลานะฮะ ถ้าแบบฟรีเราจะได้ตัวของหินเหล็กใจเยือกเจ็ดชิ้น ถ้าเราซื้อแบบพรีเมียมสามร้อยบาทใช่ไหมเอ้ยสี่ร้อยสิบห้ามั้งนะมันจะได้ตัวละครเลยหนึ่งตัวทุกรอบเลยแล้วก็จะได้คริสตัลเหล็กใจเยือกอีกประมาณสี่สิบเศษนะแล้วก็ได้ตัวของกาชาวิญญาณยุทธอีกประมาณแปดสิบประมาณนี้หลักๆเลยอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุ้มมากๆในเกมเลยนะแล้วก็กระจกทัศนะนะ ระหว่างกิจกรรมสามารถใช้เหรียญวิญญาณเอ่อเหรียญดวงตาวิญญาณเนี่ยรับรางวัลสุดหรูหมายเหตุเหรียญดวงตาวิญญาณจะถูกเรียกคืนหลังจากจบกิจกรรมกรุณาแลกของรางวัลก่อนหมดกิจกรรมก็จะเป็นตัวของกิจกรรมตรงนี้อ่าร้านค้านั่นเองนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะมีจำกัดเวลาเพราะฉะนั้นต้องมาแลกของก่อนซึ่งของที่แนะนำให้แลกก็นี่แหละคริสตัลเหล็กใจเยือกแต่ว่ารอบนี้ของถังอูถงเนี่ยของไม่ค่อยดีครับของไม่ค่อยดีเลยปกติมันจะมาเป็นพวกกระดูกวิญญาณใช่ไหมเออแล้วมันก็จะมี status พิเศษที่เป็นสีแดงมาให้เราอ่ะซึ่งผมรอพวกเซตคีกับเซตคี damage แต่มันไม่มาไงก็เลยกลายเป็นว่ารอบนี้ของไม่ค่อยดีเลยเออก็ไม่เป็นไรครับรอรอหัว วี ห้า ลองดูว่าจะมีมาไหมอ่าแล้วก็จะเป็น ตัวนี้นะครับร้านจิตเทพนะระยะเวลากิจกรรมถาวรหลังจบกิจกรรมกาชาหัววีห้าสามารถใช้ผนึกวิญญาณเนี่ยซื้อหัววีห้าเป็นจิตเทพได้ทุกสัปดาห์นั่นเองเนาะก็จะเป็นกิจกรรมตัวของร้านค้านะฮะแล้วก็ร้านจิตเทพจะอยู่ข้างล่างเลยตรงนี้แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าทุกตัวละครไม่ว่าสีส้มพิเศษสีแดงพิเศษสีทองพิเศษสามารถแลกเศษได้สัปดาห์ละยี่สิบเศษทุกตัวละครแล้วก็ถังอูถงเนี่ยวันที่ยี่สิบธันวาถึงจะสามารถแลกเศษได้ยี่สิบเศษใช้ หนึ่งพันสองร้อย คริสตัลซึ่งจะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะทุกตัวละครเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเหตุผลที่ควรต้องเก็บคริสตัลธรรมดาไว้เอาไว้แลกพวกนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับก็หลักๆเนี่ยอัปเดตจะมีประมาณนี้จะไม่มีบอกเลยนะว่าตัวของเอ่ออาวุธลับพิเศษสีแดงชิ้นใหม่คืออะไรไม่มีบอกนะอ่าในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาใช่ไหมแล้วก็จิตวิญญาณสัตว์เทพยังไม่มีบอกแสดงว่าต้องอาจอาจจะต้องรอให้ผ่านวันที่ยี่สิบหกธันวาไปได้ก่อนยี่สิบหกธันวาปุ๊บอ่ะอาจจะมีอาวุธลับแดงใหม่อาจจะมีจิตวิญญาณเทพเข้ามาใหม่หรือไม่นะก็เป็นตัวของ ตัวละครใหม่มาอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าอาวุธลับสีแดงมันมีประมาณ สี่ห้า ชิ้นมั้งไม่ค่อยเยอะแล้วก็จะเป็นสีทองเลยใช่ไหมแล้วก็สัตว์วิญญาณก็มีไม่ค่อยเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยรอบนี้ก็เรียกได้ว่ามาเป็นตัวละครหัว วี ห้า นั่นเองนะของมันอาจจะต้องมีเหมือนกันมาทั้งแฟนเลยเออมาทั้งแบบลูกถังซานมาทั้งลูกเขยถังซานเลยรอบนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมมองว่าถ้ามาเป็นหัว วี ห้า เนี่ย ตัวต่อไปเนี่ยผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าอาจจะเป็นถังซานหรือเปล่าเพราะว่าถ้าตัวที่เก่งกว่าถังซานเนี่ยก็จะเป็นจูจูชิงกับหลงหลง เออแม่งถังซานกูตัวสุดท้ายได้เลยว่ะเออกลายเป็นว่าหัว วี ห้า เข้ามาเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันอีกประมาณสองวันถังอูถงออกปุ๊บหัว วี ห้า เข้ามาเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่านะถ้าใครดวงดีนะก็หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าครั้งเนี่ยก็จะได้หนึ่งดาวแดงผมกะว่าอาจจะเอาสักหนึ่งดาวแดงนะโชคร้ายหน่อยก็ประมาณ สองร้อย สามร้อย อ่ะโอ้โหแบบเซ็งเหมือนกันนะเออกะว่าจะเอาไว้เปิดจูจูชิงไงแต่ว่า ผมอาจจะลองดูก่อนว่ากั้นใจได้ไหมเพราะว่าผมอยากเอาไปเปิดตัวทอง เออก็คือหกปีก หกปีกเนี่ยแม่ง skill เวอร์มากแบบ skill ตุ้มตุ้มตุ้ม turn นึงมันหลายครั้งแล้วมันเป็น meta และมันเป็นตัวแรกที่เข้ามาเป็นของสีทองเพราะฉะนั้นเราเปิดตัวละครหกปีกร่างเทพสีทองยัดมันจบเลยเพราะว่าเก่งกว่าพวกตัวละครปู่กระบี่ร่างเทพด้วยเก่งกว่าตัวอื่นๆด้วยอาจจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในตัวสีทองเลยหกปีกและต่อมาเนี่ยก็จะเป็นปอไซซีร่างเทพใช่ไหมแล้วก็ปีปีตงร่างเทพปีปีตงร่างเทพเนี่ยสีทองเนี่ยแม่งต้องเปิดเพราะว่ามีสะท้อน damage <laughs> มีสะท้อน damage เออและสามารถ skill ได้หลายรอบเหมือนกับหกปีกเหมือนกันยิ่งเพื่อนใช้ skill เยอะ เขาก็ยิ่งใช้ skill เยอะเออเพราะฉะนั้นผมกำลังคิดอยู่ว่า จะทำหนึ่งดาวแดงไหมหรือว่าอดใจรอไปเปิดตัวทองทีเดียวเลย เออ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผม กำลังตัดสินใจอยู่แต่ว่าถังอูถงเนี่ยผมบอกเพื่อนๆแล้วเนาะว่าถ้ามาปุ๊บผมทำแน่นอนห้าดาวแดงใช่ไหมแต่ว่านอกนั้นเนี่ย อาจจะลังเลเออเพราะฉะนั้นก็ค่อยมาวัดกันอีกทีนึงแล้วกันผมแบบเสียดายไงถ้ามันมาตลอดแล้วแม่งต้องมาเปิดเอาหนึ่งดาวแดงตลอดเนี่ย ผมว่าไปทำตัวทองดีกว่าในมุมมองผมเองผมคิดนะเออแล้วก็ปัจจุบันตัวทองของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย มันจะมีไล่เป็นหกปีกปอไซซี ปีบีตงปู่กระบี่ร่างเทพแม่ถังซานร่างเทพ โอเลน่าร่างเทพมันครบหกตัวแล้วเอ้ย เอาใหม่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  หกปีร่างเทพปอไซซีร่างเทพ ปีปีตงร่างเทพปู่กระบี่ร่างเทพหัวเลน่าร่างเทพแล้วก็ค่อยเป็นแม่ถังซานร่างเทพตัวสุดท้ายและผมกำลังรออยู่ว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยจะทำตัวระดับต่อไปเนี่ย เป็นตัวพิเศษสีอะไรถ้ามันยังเป็นสีทองอยู่ก็อาจจะรอไปเปิดตัวทองแต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีตัวพิเศษ สีอื่นที่จะเป็นสีเพชรใช่ไหมเป็นสีฟ้าที่มันเป็นเพชรอ่ะเออก็อาจจะค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรประมาณนี้เพราะว่าเกมมันแบบเหมือนมี spoil ออกมาแล้วไงว่าเป็นระดับต่อไปเป็นตัวดาวเพชรอะไรประมาณนี้ก็เรียกได้ว่านะยิ่งตัวมันเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะดาวมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น status มันก็จะเพิ่มขึ้นผมอยากรอดูเซิร์ฟจีนไงเพราะว่าพิเศษสีส้มพิเศษสีแดงพิเศษสีทองเนี่ยมันมาครบหกตัวแล้วระดับต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรถ้าเขาทำแค่สูงสุดคือสีทองเนี่ยก็จบเว้ยไปรอเปิดตัวทองแต่ถ้ามันทำระดับสีต่อไปอีกเนี่ย ก็อาจจะแบบเออเปิดตัวทองอีกสักหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ไปรอตัวต่อไปอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราเป็นสายที่ไม่ได้เติมเยอะอ่ะมันไม่สามารถเปิดได้ทุกตัวหรอกนะครับถ้าเราอยากทำตัวไหนเก่งๆสักตัวหนึ่งเลยอ่ะห้าดาวแดง เราก็ไม่สามารถทำทุกตัวให้หนึ่งดาวแดงได้ไงก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆก็ได้เอาล่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะหัว วี ห้า เข้ามาจะเปิดหนึ่งดาวแดงไหมหรืออาจจะรอไปเปิดตัวทองเลยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ